นี่เฮ้ยเอาหมอนมาติดกันไหม เออเอาหมอนมาติดกันจะได้ใกล้ๆกันนอนกอดกันเลย ตุ๊กตาไว้ตรงนี้ เฮ้ยเอาตุ๊กตาตัวนี้มา โอเคอันนี้ผ้าห่มเธอนะ
นี่แพรแน่ใจเหรอว่าวันนี้จะนอนกับน้องพริมอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แน่สิคะแคมูนทำไมถึงไม่ได้ล่ะคะ
มั่นใจนะ เอ้าก็หนูไม่เคยนอนกับเพื่อนมาก่อนนะหนูจะนอนได้เหรอ
ได้สิคะแคมูนก็เราเป็นเพื่อนสนิทกันนี่คะ
แม่รู้แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันเฉพาะที่โรงเรียนใช่ไหมแต่ไม่เคยมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานอนด้วยกันกินด้วยกันที่บ้านแบบเนี้ยบางทีมันอาจจะแบบ
อะไรคะแคมูน
มัน
มีอะไรเหรอคะมันจะอะไรคะ
จะ แต่หนูมั่นใจว่ารักกันได้นอนกันได้แน่นะ
มั่นใจ ค่ะ
ลองดู
เย
นอน้ได้แล้วค่ะปะ
หอมเลย
แม่ไปแล้วนะ
ค่ะ
นอนกอดกันเลย พิมพ์ นี่เราจะนอนกันหรือยังเนี่ย
นอนสิมานอนกันเลยถึงเวลานอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รีบตื่นมาเล่นกัน
แล้วเธอไม่มาปิดไฟอ่ะ
ฮะปิดไฟ
ใช่
ก็ปกติฉันเปิดไฟนอนอ่ะ
คนอะไรเปิดไฟนอน
ก็ฉันไง
คนปกติเขาปิดไฟนอน
ไม่ได้ฉันกลัวเกิดมาฉันไม่เคยปิดไฟนอนมาก่อนอ่ะ
ต้องปิดไฟนอนฉันนอนไม่หลับ
ไม่ได้ ต้องเปิดไฟนอนฉันกลัว
ก็ไฟมันแยงตาฉันน่ะ
เอ้ยฉันก็กลัวเหมือนกันถ้ามันมืดอ่ะ
ต้องปิดไฟ
ต้องเปิดไฟ
ปิดไฟ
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 หยุด เดี๋ยวแพรนี่บ้านใคร
บ้านพิมพ์
ใช่งั้นพริมก็ต้องเป็นคนตัดสินใจโอเคเปิดไฟนอนนะ นอนดีกว่า
เฮ้ยเปิดก็ได้ เฮ้ยมันทำอะไรบางอย่าง
เอ้ย อะไรเนี่ย อาจารย์ แค่นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็เปิดเพลงไง
เปิดเพลง โอ๊ยแล้วมันจะหลับได้ยังไงล่ะไหนเราบอกจะนอนกันแล้วไม่ใช่หรอ
ก็เปิดเพลงนอนไง
เปิดเพลงแล้วมันจะหลับได้ยังไงเล่า
หลับสิ
นี่แพ้ไม่ได้เปิดเพลงมันก็จะขึ้นบูเต้นเต้นเต้นแล้วมันจะหลับได้ยังไงล่ะ
หลับ
แพ้ไม่ได้ถ้ามีเพลงอ่ะฉันนอนไม่หลับ
ถ้ามีเพลงฉันนอนหลับ
ถ้ามีเพลงฉันนอนไม่หลับ
ถ้ามีเพลงฉันนอนหลับ
ถ้ามีเพลงฉันนอนไม่หลับ
ถ้ามีเพลงฉันนอนหลับ
ถ้ามีเพล
ฉันนอนไม่หลับถ้ามีเพลงฉันนอนหลับ
หยุด นี่บ้านใครแพ้ บ้านพิมพ์งั้นก็ให้พิมพ์เป็นคนตัดสินใจ นอนได้แล้วไม่มีเพลงนะโอเค เฮ้ยแพ้ ปิดเพลงแล้วยังจะแฮมต่ออีกเหรอ โอ้ย โอ้ย โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยรีโมทแอร์ โห ค่อยยังชั่วเย็นสบาย
เฮ้ย พิมพ์ทำไมมันหนาวจังอะ
ฮะ หนาวหนาวที่ไหนร้อนจะตายเนี่ย
แล้วพี่เธอเปิดแอร์เท่าไหร่เนี่ย
เปิดแอร์เหรอ17
ฮะ17ใครเขาเปิด17กัน
โอ้ยก็ฉันร้อนร้อนจะตายเนี่ยถ้าไม่ให้เปิด17จะให้เปิดเท่าไหร่
หนาวจะ 27
ฮะ27โหแพ้ถ้าเธอเปิด27นะเธอปิดแอร์ไปเลยดีกว่าแล้วไปนอนอาบแดดเลยดีกว่า
เธอก็ไปขั้วโลกเหนือเลยไป
โอ้ยแพ้ก็ฉันร้อนน่ะ
หนาวขนาดนี้
มันร้อน
มันเปลืองไฟนะ
แพ้นี่บ้าน
อีกแล้ว
ฮะ
ก็พูดบ้านใครบ้านใครทุกทีอ่ะฉันหนาวไม่งั้นฉันกลับบ้านแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ย ก็เอางี้พอเป็นครึ่งทาง22
ไม่เอาหนาวอยู่
เออ23แล้วกันนะ
ไม่เอา25
ไม่ได้งั้น24 24
ไม่ได้
24เธอ
ไม่ได้
เอาก็ได้25 25โอ้ย แหม
เฮ้ยสบาย
โอ้ยร้อน ร้อน โอ้ย แพ้นะแพ้คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่ชวนมานอนบ้านเนี่ยโอ้ยร้อนร้อน โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ยโอ้ย ร้อนร้อนร้อน โอ้ยโท้เหม็นมาก กินอะไรอะทำไมมันแรงแบบเนี้ย กินไข่เน่าหรืออึโมเน่ หรือว่า โอ้ย เอาแว้นมอเตอร์ไซค์โอ้ย มอเตอร์ไซค์แว้นแข่งเอ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ความฝันเนาะ อาจารย์ แพ้แพ้แพ้ เขายังชั่วหน่อย อ้าวโอ๊ยอะไรอีกเนี่ยแพ้แพ้แพ้
เอ้ยอะไรพิมพ์เฮ้ยอะไรเฮ้ย
คือ ปกติเธอนอนกลนหรือเปล่าอ่ะ เปล่าเหรอ คิดดูดีๆสิมีคนเคยบอกว่าเธอนอนกลนไหมอ่ะ
ไม่มี เฮ้ยถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้วฉันนอนต่อนะ
โอ้โห ไม่มี ไม่ได้นอนกลน เฮ้ย
ผีเข้าเหรอแพ้ แพ้ แพ้ อรุณสวัสดิ์พิมพ์เช้าแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เช้าแต่ว่า เธอนอนละเมอเหรอ
เปล่า เฮ้ยถ้าไม่มีเรื่องอะไรฉันนอนต่อแล้วนะ
โอ้ย อะไรของแพ แต่ว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย
ออกไป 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 ผีหลอกเราไหนผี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 อะพิมพ์ไหนผี
เดี๋ยวใจเย็นๆเธอนั่นแหละผี
ฮะฉันเนี่ยนะ
ใช่ จะตกลงเธอละเมอหรือว่าเธอผีเขากันแน่
ฉันไม่รู้อ่ะ
น่ากลัวอุ้ยนอนต่อดีกว่า อ้า โอ๊ยอะไรเนี่ยแพ้โอ้โหย โอ๊ย โอ๊ยเห็นสปริงหรือไงโอ๊ยเอากลับไป โอ๊ยอะไรของแพ้เนี่ย ใต้ขาดูสิว่าจะเอาออกมาได้ไหม เขายังชั่วหน่อย อ้ายอะไรของเธอเนี่ยแพ้ อ้ายอะไรอีกเนี่ยแพ้โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วนะคนเลยนอนดิ้นแบบนี้เนี่ย อ้ายโอ๊ยโอ้โห โอ๊ยเจ็บโอ๊ยตกลงมาเลย ทนไม่ไหวแล้วนะแพ้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยแพ้ฉันทนไม่ไหวแล้วนะทนอะไรไม่ไหวอะพิมโอ้ยก็เธอเอาดีแพ้ทั้งตดทั้งกลนทั้งผีเข้านอนดิ้นด้วยถีบฉันตกลงมาเลยเนี่ยฉันทนไม่ไหวแล้วจะให้ฉันทำไงอะพิมกลับบ้านไปไม่ต้องนอนบ้านฉันแล้ว
อ้าวเด็กๆอะไรเสียงดังโวยวายลั่นไปหมด
ทนไม่ไหวแล้วค่ะแค่วันนี้แพ้กลับบ้านไปเลยไม่ต้องมานอนบ้านหนูแล้ว
อะไรเมื่อตอนหัวค่ำยังรักกันดีอยู่เลย
โอ้ยก็หนูไม่รู้นี่ค่ะว่าแพ้จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็แม่เตือนแล้ว
อืม